ไอ้สัตว์มึงมาไอ้สัตว์มา
เฮ้ยพี่เบล พี่เบลช่วยเขาดิ
ไอ้สัตว์มึงมา
เฮ้ยพี่ตามมันขึ้นไป
สัตว์มา
พี่ระวัง
สวัสดีครับผมตะวันนะครับวันนี้ ผมจะไปดูห้างของพรานใส่สี่แก้วนะครับพี่ FC และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
สวัสดีค่ะแบลทำคลิปไปเรื่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ <coughs> ผมก็จะให้น้องแบลเป็นคนเล่าเหตุการณ์นะครับว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่นะครับ
วันนี้เนี่ยหนูก็จะพาพี่ตะวันน่ะขึ้นไปดูห้างที่พานสายสี่แก้วได้ทำไว้นะคะพี่ๆรอบนั้นเนี่ยที่พวกหนูขึ้นมาทำนะพี่ตะวันก็ ไม่สบายนะคะเขาก็ไม่ได้ขึ้นมานะไม่ได้ขึ้นมาทำนะคะแล้วก็ไม่เคยขึ้นมาฝั่งนี้นะหนูก็จะพาพี่ตะวันไปดูห้างที่พานสายทำไว้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆเราไปชมกันเลยค่ะ
โอเคครับพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ลุย ลุยพี่ๆจะเดินขึ้นไป
โอเคครับน้องโอเคครับพี่ FC ครับ ซึ่ง ผมก็ เคยมาหรือยังผมก็ไม่แน่ใจนะครับน้องแบลก็ได้พาผมมานะ พี่ FC ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่พี่ตะวันได้ขึ้นมาที่นี่นะพี่ตะวันนะก็ไม่เคยขึ้นมาตรงห้างบน ที่พันสายสี่แก้วของไว้เลยนะคะพี่
มีหมาเลยนะครับพี่
ที่ เรามาที่มีที่ใช่ใช่ เนี่ยเจอแถวนี้นะพี่
ดูเหมือนว่าเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ป่าแถวนี้นะ
แต่แถวบริเวณ
ไผ่แต่เยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ
แบบ
ก็ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ
มันก็แบบว่า รู้สึกคนมาถึงแถวเรา ระหว่างทางที่เดิน เพราะว่าคนแถวนี้เนี่ยมันประมาณโหไกลมากเลย ประมาณ
มีหิน
น้องดา
เยอะมากเลยนะครับพี่ๆตรงที่ผมเดินนะตอนเนี้ยเป็น
เลย
ที่
ป่าก็เคย
ผมว่าเนี่ย
ประมาณ
น่าจะเป็นที่น้ำไหลเก่านะ <coughs> เพราะดูจากการ พื้นที่ตรงนี้แล้วอะ หินมันเยอะมากเลยนะและมันเป็นร่องอะ ผมว่าน่าจะใช่แหละทุกคน
หนูเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นมาที่นี่ จะเป็นเดือนแล้วนะคะพี่ ไม่รู้ว่าห้างเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพหรือยังนะ
ก็ผมก็ยังไม่เคยไปดูห้างนั้นเลยนะ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพี่ FC ผมก็จะพยายามถือกล้องให้นิ่งๆนะครับ พี่ FC จะได้ไม่มึนหัวกันเนาะ
นี่ น่าจะคือเฟิร์นนะคะพี่ เฟิร์นอีกชนิดหนึ่งนะไม่รู้ว่าใช่ น่าจะเป็นเฟิร์นลายกระหนกไม่แน่ใจนะคะพี่ ซึ่งมันจะขึ้นตาม แบบในป่าก็มีนะคะพี่ ป่าแบบป่าที่
พี่ FC รู้สิครับ ข้างล่างเนี่ยที่ผมได้บอกนะเป็นที่น้ำไหลเก่านะครับก็คือต้นน้ำนะ ที่เนี่ยก็
ดูรกมากๆเลยนะ ทางเข้าตรงนี้แหละ ตอนแรกมันจะมีแบบให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าแบบเป็นทางเดิน
ก็อันนี้เป็นหมาใครครับเนี่ย น้องแบ๊ว หมาเองเหรอ
ใช่ใช่พี่ หมาคู่กัน
PPFC ครับมีหมามาด้วยนะ ผมก็เพิ่งเห็นนะ
รอบนั้นที่พี่ ไปหาลุงทมินครั้งแรกก็หนูน่ะไอมินก็ไปนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่
พี่จำไม่ได้เลย แบ๊วFC พี่บอก FC แล้วว่า เราจะไปหาลุงทมินกันนะ เราจะ เอาของไปให้ท่านน่ะ ที่ท่านช่วยเราครั้งที่แล้วแบ๊ว
โอเคพี่แต่ไม่รู้นะว่าเราเนี่ยจะเจอท่านหรือเปล่า
ใช่ครับ
หนูว่าท่านเนี่ยน่าจะรู้นะว่าเราเนี่ย
แต่ก็ต้อง
กำลังขึ้นไปหาท่านนะ ถ้าถึงวันที่เราต้องไปหาท่านนะ เนี่ยสร้อยน่ะท่านได้ให้เราสองคนไว้นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
คนละเส้นนะ แต่ว่าพี่ตะวันเนี่ยไม่ได้เอาขึ้นมานะ
ใช่ครับ
หนูเนี่ยเอาขึ้นมานะคะพี่เอาไว้ป้องกันตัวได้นะคะ อุ้ยหลบวัง
อุ้ย
น้องดา
น้องดาถึงกับสุดกันเลยทีเดียวนะครับ PPFC
จับน้อง นี่ตอนนี้เนี่ยเราก็จะนั่งพักตรงนี้ก่อนนะพี่ตะวันนะ
โหตรงนี้สวยมากนะ
ใช่ เนี่ยในป่าแบบ ป่าลึกมากๆเลยนะพี่ตะวันนะเราเดินมาประมาณ10 กิโลนะ
ใช่ครับ
ประมาณ10-20 กิโลอ่ะประมาณนั้นเพราะว่าพี่พีลมป่าเคยบอกไว้นะ
เนี่ย PPFC ว่าไงครับสองคนนี้
นี่เราก็จะนั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะพี่
ถ้าพี่ FC บอกว่าสองคนนี้น่ารักเนี่ยกดไลค์ผมนะครับ
เดี๋ยวดู
แต่ถ้าไม่น่ารักเนี่ยกดติดตามให้ผมนะครับ
อ๋อโอเคพี่ๆไม่น่าน่ารักนะคะ
<laughs>
อยู่ พี่ตะวันเอาพี่ตะวันไม่นั่งพักเหรอ
พี่ก็จะนั่งพักเหมือนกันแหละพี่จะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังไอ้กล้องหน้า
โอเค
โอเคครับพี่ๆตอนนี้พวกผมกับน้องๆเนี่ยได้ทำการ
แล้วก็ นั่งพักนะพี่ๆก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ตอนเดินขึ้นมาเนี่ยรู้สึกแบบขนลุกนะพี่ตะวันนะรู้สึกแปลกๆนะเดินขึ้นมาที่เนี่ยที่ไรนะ
ใช่ครับ เป็นไงน้องดาเล่าหน่อยน้อง
ระหว่างทางที่น้องดาเดินขึ้นมาเนี่ยก็สะดุดล้มหนึ่งรอบนะคะ พี่หัวเราะพี่จะหัวเราะทำไม
ก็น้องๆเป็นคนตลกนะครับพี่ FC
ไม่
เหนื่อยนะครับพี่ FC
ระหว่างทางที่เดินขึ้นมาพี่เจออะไรหรือเปล่า
พี่ไม่เจออะไรเลยนะ ตอนนี้พี่อยากถึงห้างไวๆแล้วเนี่ย
ก็ใกล้ถึงแล้วพี่ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวก็ถึงแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะขอนั่งพักจุดนี้ก่อนนะ เนี่ยนะตรงไม้นี่ เพราะว่าเหนื่อยล้า ตอนเดินขึ้นมามากๆเลยนะคะพี่ๆประมาณตั้ง10-20 กิโลนะก็เหนื่อยมากๆเลยนะ เราก็จะขอนั่งพักก่อนนะคะพี่ๆ
พี่ๆก็อย่าลืม <coughs> ติดตามน้องแบลด้วยนะครับกดไลค์ให้น้องแบลด้วยนะครับชื่อช่องชื่ออะไรน้อง
แบลทำคลิปไปเรื่อยฝากด้วยนะคะพี่ๆ
เอ็งจะไปกันยังเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเลยนะ
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
ตอนนี้เนี่ย พวกหนูเนี่ย3คนเนี่ยก็พร้อมที่จะเดินขึ้นไปดูห้างของพานสายแล้วนะคะพี่ๆ ไปเราไปดูกันเลยนะ
ไปกันครับทุกคน ก็ที่น้องแววต้องนำหน้าเนี่ยผมเนี่ยเพราะว่าผมก็ไม่รู้ทางนะครับ
อันนี้นี่ข้างในนี้นี่ก็ เป็นที่หลบฝนได้เลยนะพี่ตะวันนะ
ใช่น้อง ทำข้างบนหน่อยก็นอนได้แล้ว
ใช่ใช่เนี่ย แบบปิดข้างบนตรงเนี้ยนอนได้เลย
ก็คือต้องทำร่างคานะครับพี่ FC นะ
เนี่ยเราจะเดินไปหน้าไปหลังไปซ้ายไปขวาเนี่ยเราก็ต้องคอยระวังตัวตลอดนะคะพี่ๆอยู่ในป่าลึกเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งสิ่งลี้ลับแล้วก็สัตว์ป่าสิ่งอันตรายมากมายเลยนะคะพี่ๆพี่ตะวัน อันนี้มันคือรอยอะไรอะ รอยอะไรมาคุยไว้ก็ไม่รู้นะคะ
เป็นการมันนั่งพักอะไรสักอย่างนะ PPSC เห็นไหมครับ
น่าจะเป็นรอยคนมานั่งพักหรือเปล่านะ แต่มันก็รู้สึกแปลกๆแล้วนะพี่
ใช่พี่เอ้ยใช่น้อง
รู้สึกแปลกๆมาก
ได้กลิ่นอะ
อืม ถึงห้างแล้วนะคะพี่
ไหนน้องแบ๊ว
เดี๋ยวๆๆพี่
อะไรน้องแบ๊ว
หนูมองขึ้นไปมันหนูเห็นใครนอนอยู่อะ
พี่ FC ครับ ถึงห้างแล้วครับ
หนูได้ยินเสียงมันกรนด้วยอะ
อืม
มันน่าจะนอนอยู่
เดินขึ้นไปแบบ ต้องเดินขึ้นไปเบาๆ นี่มันจะทำร้ายเราหรือเปล่า
พี่ FC ครับมีใครนอนอยู่บนห้างไม่รู้ครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนไปคุยกับมันเองนะ
เดี๋ยวจะให้พี่ตะวันอยากคุยกับมันนะคะพี่
พี่ FC ได้ยินไหมครับ
พี่ตะวันลองเรียกเลยไหมหรือว่าเดินขึ้นไปเรียกมัน
พี่ว่าเดี๋ยว
เรียกข้างล่าง
ลองไปถ่ายมันดูใกล้ๆกันก่อน
ไปถ่ายเดี๋ยวค่อยเรียกมันนะ ไปถ่ายเดี๋ยวใกล้ๆก่อนนะ
เฮ้ยแต่ว่าเราต้องคุยกับมันดีๆนะ
ใช่ใช่ใช่ เราต้องคุยกับมันดีๆนะพี่นำเลยพี่
เนอะไม่เป็นนั่นแหละ พี่ๆมันตื่นแล้วนะ
มูลี
นมูลี
ซาบู
นลีคุแล
ไอ้ไก่
พี่ FC ครับคือมันบอกว่า มาทำอะไรบ้านของมันนะครับ อันนี้ไม่ใช่บ้านของมึงเว้ย ไอเป็น ของ พรานใส่สีแก้วไว้ทิ้งมาอยู่ตรงเนี้ย
รัวกอง เยอะไง ไอ้
เอาไงน้องแบ๊ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมึงอย่ามานะเว้ย
มัน
ไอ้
เอาไงน้องแบ๊ว
กูซาบู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนไหมพี่
แป๊บนึงอ่ะพี่ว่าเราถอยมันก่อนดีกว่า
ถอยถอยถอยนะ
ไปน้องๆถอยไปก่อนไป
ไม่น่าอย่างนั้นหรอ
เดี๋ยวพี่ ดูมันให้
ไอ้
ดูจากทรงเนี่ยครับพี่ FC น่าจะเป็นแบบ
ไอ้ไก่
มันเป็นคนป่าเล่นของหรือเปล่าพี่
คน เป็นคนป่าเล่นของเปล่าไม่รู้นะครับ
นี่นะนี่เอาสร้อยลุงทมินช่วยได้นะพังตัวเราได้นะพี่สร้อยเนี้ย สร้อยนี้พังตัวได้นะ ถ้ามันมาทำร้ายเนี่ยเราจะใช้สร้อยนี้แล้วกันพี่
เอาไงดีเนี่ย เรา สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกเนี่ยเราต้องไล่มันนะ
ใช่ใช่
พี่ไม่รู้เลยว่าจะไล่มันยังไงดี
หรือว่า
ว่าไง
เรารอให้มันรับอีกรอบไหมพี่เราจะขึ้นไปข้างบนก่อน
เนี่ยซ้ายมาพวกว่า ซ้ายลีละพังลาลู
นี่แล้วจะพังเราเหรอ เฮ้ยมันจะลงมามันจะลงมา
ทุกคนมันลงมาแล้วนะครับ
มันจะลงมา
เดี๋ยวผมนะ อยู่คนปกป้อง พวกน้องเขาเองนะครับเพราะรอบที่แล้วนะ ผมได้ทำผิดนะ คือผมให้น้องแมวนำหน้าผมนะ
เฮ้ยมันหนี
เฮ้ย พี่ FC ครับมันไปไหนไม่รู้ครับพี่
มันหนีมันหนี
น้องๆเร็ว พี่ว่า พวกเองรีบขึ้นไปก่อนเถอะเพราะอยู่ข้างล่างมันอันตราย อย่าลืมเอารองเท้าขึ้นไปด้วย
เดี๋ยวพี่
จุดนี้คุ้นมากเลยนะครับพี่ เหมือนคลิปแรกที่ผมเคยมากับพี่ๆเลยนะ
พี่เคยมาแล้วใช่ไหม
น่าจะเคยแล้วนะ เพราะว่าพี่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่ว่าตอนกำลังทำเนี่ยพี่ตะวันเขาน่ะก็ไม่สบายนะไม่ได้ขึ้นมาทำห้างนะพี่ๆ ก็มีหนูขึ้นมาช่วยพานสายแล้วก็พี่พีชมป่านะคะพี่ๆแล้วก็ มีพี่น็อตแล้วก็มีพี่ไทยนะสายฝนนะคะพี่ๆ
ก็ประมาณนั้นนะครับพี่ๆห้างนี้ผมไม่ได้มาทำนะครับ ก็น้องๆเข้ามาทำนะครับ เอาไงน้องแบ๊ว
เนี่ยหนูก็มีอันเนี้ย พี่มีมีดไหมล่ะ
พี่มีอยู่ในตัวตอนเนี้ย
ป้องกันตัว
ใช่
แต่หนูมีอันนี้ หนูดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นคนเล่นของนะ แล้วของเนี่ยย้อนกลับมาหามันนะ
พี่ว่ามันก็
มันเนี่ยน่าจะอาศัยอยู่บริเวณนี้แหละหนูว่า รอบนั้นพี่พีชมป่าเนี่ยก็เจอ ตัวเดียวกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
คล้ายๆกันเลยนะ
ใช่ใช่
พี่ FC จำคลิปแรกของผมได้ไหมครับก็ แต่ครั้งเนี้ยตัวมันใหญ่กว่าเดิมนะ
ใช่ใช่
ครั้งแรกคลิปแรกที่ผมมานะพี่ FC ตัวมันน่ะเล็กมากเลยนะครับ ก็โดนพี่พีชมป่าของเราเนี่ยไล่ไปนะแต่ครั้งนี้ที่ผมมากับน้องๆเขาเนี่ยตัวมันใหญ่มากเลยนะ
มัน ใช่มันรู้สึกมันตัวใหญ่ขึ้นนะ
สูงด้วย
หมา
มานะพี่ เอาไงดี
มันก็หายไปอย่าง แบบลับตาเลยนะพี่
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าก่อนนะครับพี่
ตอนนี้เนี่ยเราก็จะขอนั่งตรงนี้สักครู่นะรอดูนะว่ามันเนี่ย ยังอยู่บริเวณนี้หรือเปล่าแต่หนูว่าเนี่ยมันเนี่ยน่าจะแบบออกห่างบริเวณนี้ยังได้ไม่ไกลนะไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะย้อนมาทำร้ายเราหรือเปล่านะคะพี่ พี่ตะวันคิดไง
พี่ว่าเนี่ย เราต้องกลับกันก่อนดีไหม
ได้
เพื่อ
ได้หมด
ความปลอดภัยของน้องๆเนี่ย
เดี๋ยวเราเนี่ยจะ เดินลงเนาะพี่ๆนะพี่นะ
ใช่ครับ โอเคพี่ว่าเรากลับกันเลยดีกว่า
โอเคพี่ๆไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวพวกเองก็เดินตามหลังพี่
ได้พี่
โอเคครับพี่ FC ครับผมว่านะอยู่ไม่ได้แล้วนะ ก็ มันอาจจะมาฆ่าพวกผมก็ได้นะ
เพื่อนๆเรียกพวกด้วย
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องล่างเหมือนเดิมแล้วนะครับพี่ FC
พรานสายเนี่ยก็ทำห้างนี้ไว้แค่แบบนั่งชมสัตว์เฉยๆนะ
นี่นะครับ ใช่ครับ ไป
มาแล้วก็บังหน้านะพี่ ไปเดี๋ยวจะให้น้องดาเดินไปกับอันนี้ก่อนนะ
พี่ FC ครับ ต้องรีบกลับกันก่อนแล้วนะ ผมว่าน่ะมันไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ไอตัวเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะน้องแบ๊ว
น่าจะเป็นคนป่านะ
คนป่าวิปริตไหม
ใช่ใช่วิปริตวิปลาสเลยแหละ
ไป
มันน่าจะแบบเล่นของนะแล้วก็
น้องๆนะ
ถูกของเข้าตัวนะพี่ๆนะ น่าจะถูก
เดี๋ยวผมจะคุมหลังน้องๆนะครับ ไป อุ้ยพี่ ไปน้องๆไป
เดี๋ยวพี่ตะวันเนี่ยคุ้มหลังไว้นะ เดี๋ยวให้ไปหมดแล้ว
ผมเนี่ยได้ปิดทางไว้ก่อนนะครับพี่ๆ เพื่อมันตามมานะ โอเคครับพี่ FC เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย ว่าไงน้องพี่ว่าเราตัดคลิปไปตอนเราใกล้ถึงกันเลยดีกว่า
ได้โอเคพี่
โอเคครับพี่ FC ตอนเราใกล้จะถึงนะครับ เฮ้ย ใครมันมาวะ เฮ้ยน้องถือกล้องให้พี่หน่อยดิ ไอ้สัตว์มึงมา สัตว์
เฮ้ยพี่แบล พี่แบลลง พี่แบลช่วยเขาดิ
สัตว์มา
เฮ้ยพี่ตามมันขึ้นไป
สัตว์มา
พี่ระวัง
พี่ระวังด้วย
ไปพี่ว่ากลับกันดีกว่าไป ก่อนจะไม่เรียกพวกนะ
กลับกัน เหนื่อย
โอเคครับพี่ๆสำหรับคลิปเนี้ย ผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าน่ะ ผมน่าจะกลับมาแก้แค้นมันนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาไปนะครับพี่ๆ